สบายดีพี่น้องสบายดี สานุมาน ครบรอบหนึ่งปีพี่น้องได้มา ตลาดชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญ พาเคยถามมาซื้อเบี้ยไม้ เบี้ยไม้เมื่อปลูก แต่ว่ามาก็ราคาตกใจในนั้นหนึ่ง <laughs> ตะกี้ต้นละเจ็ดแปดสิบบาทนี้ร้อยกว่า อันนี้อีหยังเฮ้ย
ทุเรียน
อ้าว คอยว่ามักละมุด
หมอนทอง สองร้อยเช้า
หืม
สองร้อยเช้าตัว
อันนี้อีหยังนี่
ทุเรียนเบียน้อย งาใหญ่
บ่บ่เอานะเฮ้ยอย่าเอาหลายต้นนะ
คนอยากได้ต้นหนึ่งนี่นะต้นเดียวนี่
อีหยังแสนี่
ข่อยบ่เอานะ
อืมเขานึกว่าจะ
เอาเอาต้นเดียวนี่
เคยถามอยากได้ทุเรียนต้นละสองร้อยกว่าพอ
สองร้อยเช้าคนลดให้
เอามาม่วงซ้ำฤดูน้ำ
ตามดูนี่ร้อยเจ็ดสิบ
เนี่ยเฮ้ยเอาต้นใหญ่ๆงาหลายๆนี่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 
นี่บ่
งาหลายๆ เด้นี่ต้นนี้ก็งามเด้อเฮ้ย งาหลายคือกันนี่
โอ้ยปีเขาเมื่อปลูกเขากับต้นใหญ่แบบ
นี่นี่นี่ไอ้ ไอ้
เออ
ต้นนี้เด้นี่นี่งาหลายเด้อ
จะเอาต้นนั่นอีกเลย
จักแล้วแต่ เขียวใหญ่ น้ำดอกไม้เฮ้ยเฮ้ยน้ำดอกไม้นี่เฮ้ย ปะปะ
เนี่ย
นี่น้ำดอกไม้นี่เอาในต้นหนึ่ง นี่นี่ ต้นใดวะ
ต้นนี้แหละ งาลายพอ เป็นฮุกไปต้น
มาสามคนพี่น้องป้าเหมาเนี่ยแต่ว่าป้าเหมาจักอยู่ไส
ฮุกไป ฮุกไปต้นใหญ่ต้นนี้
นี่สิได้ซื้ออาหารญี่ปุ่นมาให้อีหลาอะไรเพิ่นอยากมานำแต่ว่านอนบ่ทันตื่น ป้าแพงตื่นแต่ตีสี่ นี่ ของกินอีหลามัก เอาตัวได้แน่นี่ ใส่ไข่ไข่
อันนี้ไข่กุ้ง อันนี้ไข่หวานจ้ะ อันนี้เป็นอัน
อืม
ปูอัดผสมไข่กุ้ง
เอาเอาเอาผสมกันเอาคำละคำละห้าบาท สิบคำมันเท่าไหร่วะ
ร่วมเลือกเลยจ้ะ
ห้าสิบเลย
สิบบาท เออเปิดเติม
เอาเอาปนกันเลยเอาอันห้าสิบบาท
ค่ะ เอาชื่อชีบ่จ้ะแม่
มีจังอย่าง
เอาทุกกัดทุกอันได้ป่ะจ๊ะ
อาจักซาบะ
ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ทุกอย่างร่วมกันสิบชิ้น
นี่นะเฮ้ย อันนี้นะบ่เห็นแต่หึงเลยนี่ ก้อนเท่าใดอันนี้นะ
อันน่ะก้อนละสิบบาทจ้ะ มีใส่
ใส่หยัง
ใส่ถั่วจ้ะ แม่
ถั่วเหลือง
แม่แม่ ถั่วเหลืองกับไก่ เอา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 ตัวไหน มากกูจะสิแม่กูจะสิแสบซิมก่อนก็ได้
ไอ้ซิมมึงดูไอ้
ไหนชิม
นี่ซิมอีก
ซิม <laughs> เพิ่นมีอันให้ซิม อู้อาหารของอยู่ของกินหลาย จังได
กลมกล่อมดีอยู่
นี่ออกมาจะมากินก๋วยเตี๋ยวหรือจะไปกินข้าวเปียกวะ พาไปซื้อ
พิซซ่าเอ้ย
ไปซื้อปลาทูหนังงอคอหักไป
จ้าเนาะ อีหลานมาก
นี่ให้เสื่อหมอน
อืม มันในหอดท้ายคามได้ได้ ได้หิวได้
ได้แต่ของกินยังบ่ทันได้ของใส่ นี่ให้ถั่วเลียนนะ ที่สาวหลังอยากได้นะอื้อหลายขนาด
โลละแปดสิบบาทนึงนะ
แม่นบ่หมอนทอง ไปไปเบิ่งเฮ้ย ไปลงมาก่อนลงมาก่อนนักนัก
ไล่ นี่มาพี่หนูนะครับขาหนูครับครับพวก ยืดแขนให้สุดเลยกว่า
อ่ะถือถือ นี่ อยู่คน
บ่บ่ปล่อยรถ
ได้แต่ของกิน ของกินกันฮักเลย ซื้อทุเรียน ซื้อทุเรียนมาให้สาวหลังแหน่เฮาแหน่เฮากินอีหยังก็เฮ้ยนกกระจิบ
นกกระจิบ
<laughs> โอ้บ่เคยได้ยิน
ให้แน่บ่แม่นนกกระจอก นกกระจิบ
ทุเรียนนกกระจิบก็อีหยังก็ราชนีแต่ว่าหรือหยังก็
อันยังก่อนอันนี้นะราชินี
อันนี้มันมันเป็น ชะนี
เออชะนี
เออ อันนี้พันธุ์ชะนี
นกกระจิบ แล้วก็พวงมณี
เออ
ใช้พวงมานี่อยู่สายพวงมานี่
มีนกกระ
นั่นน้อยๆแต่พวงมณีน่ะน้อย
พวพวงมานี่กับนกกระจิบตัวใดแสบ
ๆมันซ้ำกันเลย
ซ้ำกันโอ้
โลละร้อย
แต่ว่าซื้อให้เสาหลังนะหมอนทองหมอนทองโลสองร้อย
ใครมันถือราคาได้ค่ะใคร
นกกระจิบโลแปดสิบ อันอันนี้ได้สะราชนีเท่าได้ร้อยเศร้า
ชะนีชะนี
สนี
โลละร้อย เอายังจ้ะ
ชะนีโลละร้อย
นี่โลละร้อย
อันนั้นอิหยังก็เฮ้ยพวงมานี่ซะเว้ยอันนั้นพวงมานี่บ่ ฮู้หลายพัน
กระดุมก็มี นี่ก็มีกระจิบก็มี มันตีร่วมกันมานี่
ปลาหล่อไปหล่อมาเคยเท้าสิบ่สองรอบที่เฮ้ยซุมเฮา หมากอัน หมากอันทุเรียนนี่ก็ สองโลสามโลแล้ว
สองต้นนี่สี่ร้อยบานี้ซุมนี่เจ้าเลือกเอาโลดเจ้าสิเอาต้นต้นมะม่วงพันธุ์ใดเอาต้นหนึ่งอ้าย
เมื่อนี้ เมื่อนี้มาเมาพี่น้อง
ข่อยแถมให้เจ้าโลดเจ้าซื้อหลายแหละ
เมาเครื่องปลูกของผัง
ฮะ
มะขามได้อเฮ้ยบ่เอาบ่
อันนี้สี่ร้อยนะ
ข่อยกำลังทารุ่นว่า
สี่ร้อยสองต้นนี่ข่อยสิแถมให้ต้นหนึ่งเจ้าสิเอาหยัง
เอ้าข่อยก็นึกว่า บ่อ้ายเขานึกว่าอันต้นละร้อยกว่าบาทกัน
หมอต้นละสองร้อยข่อย
ต้นสองร้อย
ปล
ขายมา
ปลูกบ่โดนเป็น
า
มันเป็นมะม่วงนานิ้ว
หมากได้นี่
ลำไยไซจัมโบ้
โอ
บ่มีตาย
ม่วง
เฮาเนี่ยมา มาอันนี้แหละ
มะม่วงยังไง
ตามไปดู
มาซื้อ
ฟัง
อะไร
มาล่มกับพ่อค้าขายใหม่จะสิบ่เมื่อ
มาเอาซื้อมาดิสะ
มึงดูรถสิเมื่อปลาแล้วพุ
บ่ฮะ
มาเอาซื้อมาคือร้อยเจ็ดสิบ
มันว่าตามฤดู เจ้าจะได้ได้ร้อยเจ็ดสิบข่อยก็สิขายให้สองต้นก็เท่าใด
นะ ก็สิ
มานี่ ข่อยบ่ได้แถมจะได้
กันร้อยเจ็ดสิบแล้วละแถมบ่ได้
<laughs>
หรือว่าอยากได้ของแถมบ่
ของแถมผลราคาแพง
ได้ของแถมก็สิเอาให้
มักม่วงอีหยังอันนี้นะมักม่วงอีหยัง
ตามฤดู
แม่นสามฤดู
เฮามีแล้วได้อเฮ้ยสามฤดู
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบวกเจ็ดสิบสี่
นี่นั่นแหละ
เท่าใด
สองเจ็ดสิบสี่สามร้อยสี่สิบ
เอาไปปลูกบ่เนาะซ้ำแล้วดู
สามร้อยสี่สิบแถมให้อีกต้นหนึ่งโอเคบ่นี่นี่ควักแล้ว
ไปเพิ่นสิแบก
เอาเอา
เออนั่นนี่นั่นถือใจคอยถือใจเจ้าอีก
แถมบ่เข้ามา
เอาเอานี่
มักม่วงต้นละเจ็ดสิบบาทคอยลดพวกขาดเลย
<laughs>
คอยบ่ได้
เอาไหมเฮ้ยสามฤดูเบิดนะ
สามฤดูเหลือสองต้น
ต้นใหญ่ปลูกบ่ตายเนี่ยเราจะ
บ่มีตายบ่มีตาย
โอ้ได้กินหมากปีนาได้กินหมากรถ
เจ้าเห็นบ่นี่ดอก
คุด คุดคุ้มเลิกอยู่บ่คุดคุ้มเลิกอยู่บ่
ขุดเลิกน่ะมันดีดีหยังบ่
ข่อยนะขุดเลย
มันใหญ่เร็ว
เกือบครึ่งเมตรข่อยฟัง
หากมันขยายไว้
แห้งคักถ้าขุดได้
ข่อยขุดเกือบครึ่งเมตร
อีหยังสามฤดูนี่เขาได้สี่ต้นแล้วได้เฮ้ย
สาม
เอาไปโลดสามฤดูน่ะ
สามฤดูสามสามต้นสามต้น
มันจังได้ขายน่ะแหละ
บ่มีปัญหา
อยู่เฮือนหลังเฮือนเฮากันหนึ่ง
หลังเฮือนน่ะมันตายกันยังวะ
เอ อ
ด้วงจ้อมข่อยเป็นหมากสองสามเทื่อแหละ
โคตรจิปิด
ต้นของก็
ด้วง
ป้าเบิดเงินย้อนอันเครื่องปลูกนี่หลาย
แก้ แก้ไขแบบได้ดวงเจาะ
ด้วงจ้อมาเอายาน้ำข่อยอาทิตย์หน้าข่อยสิให้เจ้าซื่อๆข่อยบ่ได้ขายยานี่เพราะว่าข่อย
เยียดเยียด
สุดยอดมาแล้ว
อาทิตย์หน้ายังปีละเถื่อมานี่เจ้ากระจือคนนี่
ปาโต
เอาไอ้ตอนนี้เลยบ่ได้บ่ได้
เจ้า
บ่
ข่อยเห็นเจ้าอยู่แต่สมัยข่อยอยู่หันเนาะ
ข่อยไปซื้อน้ำเจ้าอยู่อยู่
มาปีนั่นเด้ข่อยก็
อ่า
หันนะ
มา
ปีนี้ข่อยมานี่
บ่บัดนี้เพิ่นสิเปิด
อยู่โฮมนั่น
ปีเปิดด่านทำอิฐนั่น
เปิดมาสบายสิได้มาเรื่อย
เออมาเรื่อยมาเรื่อยพี่น้องเฮานี่
มาเรื่อยนี่ไทยเปิดสบายเลยนี่
ก็สามฤดูข่อยก็ไปซื้อน้ำเจ้าอยู่โฮมนั่นแหละ
เออจำจะอยู่อ้ายจำจะอยู่
ยังว่าข่อยได้กินหมากสองสามเทื่อน่ะ อืม
อืม
มักซื้อเจ็ดพ่อค้า
ก่อน
ตอน
แต่ก่อน
พ่อค้า
ตอนนั้น
ก็ไป
จำ
ยังบ่แพงปานนี้
แม่น
สบายดีจ้า
ตอนนั้นยังถือ
ป้าเมาได้มาเที่ยวอันตลาดที่พันไว้แหละเป็นอะไรจะซื้อหยังเนี่ยแหละ
เจ้าต้นมะขามมาไปแม่ไปเดือกกับแม่
จะซื้อญี่ปูนะ
ต้นขามหวาน
ซื้อแล้วซื้อได้ซื้อปูสิเมื่อ
ขามหวาน
จักโต
ตำกิน หกโต
อยู่บ้าน
เออหกโตร้อยบ่
ต้นใหญ่
บ่ร้อยยี่สิบโตเดียวสี่สิบบาท
อืมนึกว่าเพิ่นแถม
บ่ได้แถมเลย
โอ้ยเป็ดตาสิติดอยู่บ่นะเนาะมะขาม
นี่มันผงหยอด
จักปีเนาะได้กินนี่เนาะ
เอ้าของ
ปลูกปีเดียวมันได้กิน
โอ
มันเป็นทาบ้กิ่ง
ของหนามัน ใบใหม่หล่นเด้มันพวกโป่ง
ใบโลนแม่นยำ
พ่อค้าอยู่ไสก็ค่อยลืมเจ้าเลย
ฮะ
เจ้าอยู่ไสก็ค่อยถามเจ้าตะกี้เจ้าอยู่ใกล้ไกล
ก็นี่แหล้วหวานใหญ่
เขาจะว่ามันตาย
ฮะ
หวานใหญ่เห็นบ่หาดสะโนดน่ะ
อำเภอว่านใหญ่
หาดสะโนดเพิ่กาน่ะ
จะอยู่ไส
รักแล้ว
เบี้ยยังไง
อยู่ว่านใหญ่อำเภอว่านใหญ่น่ะนะ
อำเภอบ้านใหญ่ปะ
อืม
มือวันใหญ่ นึกว่าต้นไม้แถม แถมมาแล้วข่อยดึงออก
ตัวแถมขอบคุณหลายๆเด้อแถมให้
ปกตินี่ขาย
มีหยังกะซอยกัน
ที่ระลึกว่าติ
ขายเบี้ย
บ่แม่นแล้วแถมซองนะได้มักหุงแล้วก็แถมสองต้น
ที่ระลึกติของแถม
พุ่งสามต้นสี่ต้น เอาเมื่อบ่หวาดบ่ไหว
<laughs> มึงดูพอค่ะเอาเมื่อบาดไว้แถมไปนำ
ไปไปน้ำ มุนเออปุ้ย
<laughs>
อย่าว่ามุนเป็นปุ้ยนะ
ไปเอาไปโฮมบ้านนี้จ่ายเงินก่อน
เจ้าพันยัง
แขกดำเบิดสามเบี้ยบ่
เออ มันพุ่งมันไอ้พันพุ่งแพ้นะมีเยอะ
ซื้อของแล้วเรียบร้อยพี่น้องสิได้กลับแล้ว
มันตั้งงานกันเด้ ก็เรียกประวัติเหลือแต่แขกดำ ไอ้ชุมแพไอ้
อีหยังแขกอีหยังแขกดำ
พุงแขกดำไอ้หมากยาวๆนั่น
ของก็ได้เท่านี้แหละ
ไอ้พัน
วางบ่ได้ผามา
ไอ้พันชุมแพน่ะมาคุงเตี้ยไอ้ชุมแพ
ตั้งใจสิมาซื้อผ้าม่านบ่ได้ผ้าม่าน อันเพิ่นบ่มาเป็นปีเลย
มันเป็นหมากไอ้ต้นเตี้ยๆเด้แล้วเป็นหมากย่างน่ะชุมแพน่ะ ขันเมื่อ ต้นหมากหูนคล้ายๆต้นหมากนาว
หึ
นับติดเลย
พาไก่เถามาเที่ยวในรอบสี่ปีห้าปีห้าปีเนาะเนาะ
เออสี่ห้าปีแล้วเนาะตั้งแต่ก่อนโควิด
บ่ ปีโควิดกับสามปีเพิ่นเปิดนี่กับปีหนึ่งแล้ว อันนี้ปีที่สอง
ฉัน นางแพงยังได้มาเฮาบ่ได้เฮาบ่ได้มาสี่ปีเลย
เอาได้มาปีทำอิฐ
อ่าปีที่ห้าจึงได้มา
เอาถึงมากัน
ปีเปิดทำอิฐนะเขาได้มา มากับแม่ค้าเซาขายหน่อย มันบ่ม่วนเลยบ่มา มาบัดนี้สิหนาๆเนี่ย
นะและ
บ่ได้แต่ผ้าม่าน เจ้าของผ้าม่านบ่มา
โอ้คันทางการเพิ่นเปิดสะดวกก็มาได้ไผ มาสะดวกเนาะ
บ่มีเบอร์
มายากไผก็บ่อยากมา
บ่มีเบอร์แล้วเนาะ
นี่แหละนางเฮือนี่นางเฮือน้อยในเมื่อเนาะพี่น้อง
แว่นขึ้นไปใช้
ถ้าวิ่นขึ้นมาพี่น้องเอ้ยว่าสิคนเอาบ่ไหวดอกเคยเฒ่าก็บ่แข็งแรง แต่คนของสำนี่ยังยอมแหล้วเนาะไถนาในกว่านี้ยันเคยเฒ่านี่ยังบ่ได้ไถอยู่
บ่แข็งแรงมันก็บ่เป็นตะคนมันมันเป็นต้นไม้มันเป็น มันอันน่ะ เนาะเพื่อสิย่างลบไปลบมามันบ่คือกระสอบ
นั่นนะ บ่คันระยะสี่ห้าคันยังบ่ว่าเลยนะผม
อืม
เพื่อสิฮอด
โอ้ยแต่ย่างขึ้นโต๊ะเปล่าเองตะกี้ข่อยคนได้นี่เฮ้ยคนกำลังฮอดผู้
คนคือกันและสามสี่รอบผู้
หกรอบ
ที่
เฮ้ย ข่อยมานะหกรอบ
อันนี้บ่ว่าแล้วผมหรอก
ใช่
หลายคนมองผม ต้นไม้ใหญ่ก็ได้ทีละสองต้น
เจ้าขายยังเนาะฮะ
พระเจ้าคายยังไงนะ
เขามานั่งรวม
มักสมบ่
บ่มีแนวขาย
เตรียมเตรียม
กับตากับที่
อยู่พี่ยังมีวินเนาะพี่น้องบัดขามไปพัง สาวแพงถาเบิ่งเด้อแต่พังสั้นๆมาคนของทีละหน่อยบัดนี้ ความห่อนกับพอห่อนความเมื่อยบัดนี้หัวเขาการโอ้ยจะสิเป็นลมเอาเฮ้ย
โอ้มีนาเรามาดูอะไรกันเนี่ย
โหดเมื่อแล้วอันเป็นผุ่มเป็นผุ่มดำๆนั่นเป็นจุ่มน่ะอีหยังผักแหน่แหน่ ผักแหน่ผักแหน่
โอ้ย มาทางพี่เด้อเจ้า
นี่ โยนโยนยกใส่นี่เพิ่นกระทูดลง
ต้นจักบาท
ต้นร้อยกว่าบาท
ตอนแรกเพิ่นอยากได้สองร้อยว่านะ ไปปลูกแป๊บเดียวเป็นไม้
อันอัน
ต้นใหญ่
แก่เนาะ
แพงแต่ว่าบ้านเฮาน่ะคัดปลูกแล้วกล้า กล้าได้แต่ตอนคือบ่ได้เฮ้ย
เฮาก็ต้อง สอนยาก
เฮ็ดบ่เป็น
มันบอกคือเขาเห็ดได้
อืมเขามีน้ำยาเร่งห้างเนาะ ของเฮาก็น้ำยาเร่งห้างบ่มี
เอ อ แนวนั้นบ่
ใส่ปุ๋ยใส่หยังเนาะ
แต่ว่าข่อยจะซื้อ มันได้แพงแท้
เนี่ยมันหมากเขาก็สีดได้
ขวดละเกือบพันผมบอก
อันด้วงเจาะนั่น
ให้หมากมันจับหมากมันยัง
อันนั้นอันนี้เจาะน่ะตายหลายเลยต้นไม้น่ะ
เห็นบ่เราบอก
มันมียา
ให้มาเอาน้ำยา น้ำยาน้ำ
ยาขาแมงก็มีแล้วอะ
เนี่ยมันดอกเนี่ยมันหมากก็
ไอปี้ อาทิตย์หน้าเด้อว่าขาเขา อาทิตย์หน้าตั้งใจมาเอาน้ำยาบ่
โอ้
บ่คุ้มค่า
บ่กุ้มกะคารถกะเฮือกะเบิดเลย
ป้าแหน่คือหลายแต่ฝั่ง
อ่าพี่
บ่มาทาง
โอเคเนาะพี่น้องว่าคนนี้ก็สิขอปิดคลิปก่อน
ไปลองดูแลมันเบิ่ง
ฝากไลค์กดแชร์หน่อยเด้อสบายดีเราชมคลิปหน้า
ตอนนั้นนอนเบิ่งในยูทูบนั่น
สบายดีสบายดี
วิธีปลูกต้นว่ามันเด็ดงาม